สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับวันนี้จะมาทำการทดสอบ จะมาทำการรีวิวเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson ครับ นี่คือ Epson EB X04 นะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปค คร่าวๆของเจ้าโปรเจคเตอร์ EPSON EB X04 กันนะครับ สำหรับสเปคของเจ้าโปรเจคเตอร์ EPSON EB X04 ตัวนี้นะครับความสว่าง 2,800 ลูเมน contrast ratio 15,000 ต่อ 1 ความละเอียด 1024 คูณ 768 หรือว่า XGA นะครับ โอ้โห ตัวนี้นี่ contrast ratio ถึงกับ 15,000 ต่อ 1 ทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ contrast สูงจริงๆนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูช่องต่อต่างๆนะครับของเจ้า Epson EB X04 ตัวนี้ครับมีมาให้อย่างครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็น USB ให้มาถึง 2 ช่องนะครับเป็น USB Type A แล้วก็ USB Type B นะครับแล้วก็มีช่องต่อ AV หรือว่า RCA นะครับมี ช่องต่อเหลืองแดงขาวนะครับสัญญาณภาพและก็เสียงนะครับแล้วก็สัญญาณ S Video ครับแล้วก็สัญญาณ VGA หรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็สัญญาณช่องต่อ HDMI นะครับซึ่งผมก็กำลังต่อสัญญาณ HDMI เข้าช่องนี้อยู่นะครับตอนนี้ นี่ครับผมนำสัญญาณ HDMI นะครับจากตัวเครื่องเล่นไฟล์ภาพยนตร์นะครับมาเข้า HDMI ตัวนี้มีลำโพงใหญ่มากๆนะครับเสียงดัง มากๆนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ Epson Projector Epson EB X04 นะครับโปรเจคเตอร์มือ 2 จากช่อง Sisaket Channel ครับ มาทำการเปิดเครื่องนะครับทดสอบกันเลยครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องทำการทดสอบกันนะครับในส่วนของตรงนี้ก็ปรับสามเหลี่ยมคางหมูได้นะครับอันนี้ zoom in zoom out ได้นะครับแล้วก็ปรับโฟกัสนะครับตัวนี้ นี่คือ Epson EB X04 นะครับความสว่าง 2,800 ลูเมน contrast ratio 15,000 ต่อ 1 ความละเอียด 1024 คูณ 768 หรือว่า XGA นะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเปิดเครื่องมาแล้วครับนี่ครับก็เป็นไฟล์ภาพยนตร์เดี๋ยวจะกดเล่นไฟล์ภาพยนตร์ให้ ทุกท่านได้รับชมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ ครับ
Boot camp starts the day after I graduate.
อ่ะมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับเล่นไฟล์ภาพยนตร์ฉายกลางวันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
And then I was off to Afghanistan. They said I had to start here first, doing surveillance on the Taliban.
นี่ครับ ทำการทดสอบกลางวันเลยนะครับปล่อยแสงเข้ามาแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ดูครับภาพ
The next 2 years were all Thermal
ก็ถือว่าให้ภาพ ที่คมชัดแจ่มสว่างแล้วก็สวยงามนะครับ
Bamiyan, road trip with Andre, bench 130, killed someone's grandfather, dude moved into my place, pre-ISIS dudes, $500 to the Red Cross, saw Pitch Perfect 2, better than Pitch Perfect 1.
เนื่องจากว่าตัว นี้ contrast ratio สูงนะครับ คุณผู้ชมครับ ให้ภาพสี ขา วสีดำลึกอย่างมีมิตินะครับคุณผู้ชมครับ
Maybe I'll make it a trilogy.
Your job is to monitor Iranian aerospace.
สวยงามครับคุณผู้ชมครับ
Everything else is need to know.
What if I need to know who got eliminated on The Bachelorette?
Not on office computers. What you do
Epson EB X04 ครับคุณผู้ชมครับ สวยงามนะครับคุณผู้ชม ดูนะครับคุณผู้ชมครับ ดูแสงนะครับที่ปล่อยออกมาครับคุณผู้ชมครับ สวยงามมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับคือ Epson EB X04 ครับคุณผู้ชมครับ
The government 100% used systems days before the election.
We received a report that you've mishandled some classified information.
Crazy.
สำหรับเจ้า Epson EB X04 ตัวนี้นะครับ
My daughter isn't a terrorist.
Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา
If no one ever takes a risk to try and change things, then nothing will ever change.
7,000 บาทนะครับคุณผู้ ชมครับถ้าคุณ ผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 081-585-1998 ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ